สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะพาไป ชมบรรยากาศในโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยในเมืองไฮเดลเบิร์กนะวันนี้เราก็ขับรถมาจากบ้านเนาะ ลูกชายก็มีนัด หมอฟันนะคะวันนี้เราจะพาเข้าไปดูบรรยากาศ ด้านในโรงพยาบาลซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่สำคัญของประเทศเยอรมันด้วยนะอันนี้ก็จะมีวิว เป็นภูเขาแล้วก็จะมีเรียกว่าปราสาท ที่เราพาไปดูในเมืองไฮเดลเบิร์กนะแต่วันนี้เราหัก รถไปอีกที่หนึ่งนะคะวันนี้จะเข้าไปดูด้านใน บรรยากาศโรงพยาบาลนะคะว่าเขา มีแบบว่า หลายแผนกมากๆเลยนะคะก่อนที่จะถึงตรงนั้นเราก็ให้เห็นบรรยากาศ การทำงานการขับรถเข้ามาในตัวเมืองนะส่วนมากในตัวเมืองก็จะมีการ ใช้รถจักรยานในการ เรียกว่าเดินทางนั่นเองนะคะช่วงนี้ก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นเราก็ นำบรรยากาศในตัวเมืองนะก็จะมีรถเยอะ เหมือนที่บ้านเราเหมือนในกรุงเทพที่เป็นเมืองหลวงนะแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เมืองหลวงก็อาจจะ มีรถบ้าง ก็เยอะกว่าในชนบทที่เราอาศัยอยู่นะอันนี้เราก็ จะต้องเข้ามาในตัวเมืองเพราะเป็นการ เรียกว่าดูแลฟันในกรณีพิเศษเนาะฟันน้ำนมที่ มันจะต้องถอนออกนะไม่งั้นจะทำให้ฟันจริงที่มันจะเกิดมามันจะไม่สามารถ ทำให้ฟันเราสวยได้เนาะวันนี้ก็เลยจะต้อง มาตามที่หมอนัดนั่นเองนะคะ ครั้งที่แล้วที่เราพาไปเนาะเราไม่ได้ถ่ายบรรยากาศด้านในเนาะ ครั้งนี้เราจะให้เห็น ช่วงด้านหน้า ของทางเข้าในโรงพยาบาลนะซึ่งอย่างแน่นอนโรงพยาบาลที่นี่ ตอนที่เราท้องนะเราก็ เรียกว่าพาลูกมาอยู่ที่นี่ประมาณ เกือบอาทิตย์นะคะจริงๆโรงพยาบาลที่นี่คือเป็นที่แรกที่เราจะนัดในการที่จะผ่าตัดคลอดลูกชายเนาะแต่ด้วย เรียกว่าอะไรนะ มันเต็มนะคะเราเลยได้ไปที่เมืองสไปเยอร์เนาะแล้วก็ คลอดที่สไปเยอร์เสร็จแล้วเราก็มาพักฟื้นที่ โรงพยาบาลไฮเดลเบิร์กที่นี่นั่นเองนะคะซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ เก่าแก่ที่สุดในสหพันธ์สาธารณรัฐ เยอรมนีเลยนะคะสำหรับตรงนี้ วันนี้โชคดีนะมีที่จอดรถนะ เพราะว่าปกติก็ต้องวนไปหา ที่จอดรถอีกที่หนึ่งถ้าเกิดมันเต็มเนาะวันนี้เรารีบมาแต่เช้านะแล้วก็ได้โอกาส แล้วก็มีที่จอดรถนะช่วงนี้ก็จะมีแบบหญ้าเขียวชอุ่ม อย่างที่บอกนะดอกไม้สวยๆเนาะเหมาะกับการที่จะมาท่องเที่ยว ในต่างประเทศช่วงนี้เนาะใครมาเที่ยวประเทศเยอรมันก็จะมีดอกไม้ สวยๆให้เราได้ชื่นชม แต่ก็อากาศยังแปรปรวนเนาะบางวันก็จะมีฝนตกนะวันนี้ก็พามาเที่ยวในตัวเมืองนะสำหรับใครจะมาใช้ชีวิต ในประเทศเยอรมันนะคะซึ่งอย่างแน่นอนเมืองไฮเดลเบิร์กก็เป็นเมืองที่อยู่ใกล้ บ้านของเรานะซึ่งมันจะมี16รัฐก็แล้วแต่ว่ารัฐของใครอยู่มุมไหนเราต้องไปศึกษาให้ดีๆอันนี้ก็เป็นทางเข้าเนาะวันนี้ <laughs>
เขามีอะไร
เขาจะมีขนมมาขายด้านหน้าด้วยเนาะก็อย่างที่บอกก็เป็นขนมที่ไม่ใช่เหมือนขนมครกบ้านเราเนาะ เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศ ด้านในด้วยกันเนาะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าซึ่งจริงๆแล้วมันมีทางเข้าหลายแผนกหลายส่วนเนาะเป็นทั้งโรงพยาบาลแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะกว้างมากๆทางเข้าก็จะมีเคาน์เตอร์หลายช่องมากแล้วก็จะมี เป็นร้านกาแฟเป็น อาหารด้านในให้เราได้นั่ง ทานอาหารได้ด้วยนะคะซึ่งอย่างแน่นอน มันจะมีทะลุไปเป็นตึกๆแต่ละตึกก็เดินทางไกลมากๆเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟขายพวกอาหารเครื่องดื่ม ต่างๆให้เราได้นั่งรอเนาะ เดี๋ยวจะ เข้าไปชมบรรยากาศด้านในเนาะขั้นตอน เป็นอย่างไรนะเขาก็ไม่ได้มีความวุ่นวายเยอะนะ ที่นี่เขาก็จะรู้สึกแบบ สงบนะอันนี้เรามาเร็วด้วย วันนี้นัด 9:30 น.แต่ว่าเรามาก่อน
วันนี้เรามาเร็วนะเนี่ย schnell
มาถึงที่นี่ประมาณ 9 โมงนะ ก็ให้เห็นบรรยากาศ ด้านในเนาะมันก็จะ เรียกว่า โล่งๆนะรู้สึกแบบไม่ แออัดเหมือน โรงพยาบาลที่เราเคย อยู่ที่ประเทศไทยเนาะมันก็จะคนละแบบกันเนาะที่นี่เขาก็จะแบบ ดูเงียบๆแล้วก็ โล่งๆเพราะว่าคนยังไม่เยอะนะ สำหรับโรงพยาบาลที่นี่นะคะคุณหมอเขาจะ เดินมารับ เรียกว่าเดินมารับลูกค้าตรงเก้าอี้ที่นั่งเนาะเขาก็จะ เดินออกมาแล้วก็เรียกชื่อแล้วเขาก็จะ เรียกว่า มาหา คนที่รอถอนฟันแล้วก็เดินไปด้วยกันนะเขาก็จะมารับทุกๆคนเลยที่อยู่มุมตรงนี้ซึ่ง อันนี้คือความแตกต่างจาก โรงพยาบาลที่เราเคยไปเนาะที่ตอนนั้นอยู่ ที่กรุงเทพเนาะก็จะเรียกก็ไม่มีคุณหมอเดินมารับเรานะแต่ที่นี่คือ คุณหมอเขาก็จะเดินมาแล้วก็พาเราไปที่ห้องนะคะ ซึ่ง ก็รู้สึกว่ามันก็ จะดีนะคะ ทำให้เรารู้สึกแบบได้รับความอบอุ่นเนาะในความรู้สึกของเราเป็นกันเองอะไรแบบนี้นะมีการบริการ <laughs> ที่ดีเนาะเราคิดว่าแบบนั้นนะสำหรับคุณแม่รอลูก ก็เลยนั่งถักดอกไม้สวยๆมุมตรงนี้นะสำหรับคนที่ชอบ งานฝีมือนะก็ลองเข้าไป ถัก แบบง่ายๆได้ในช่องของปุกกี้คอลเลกชันนะหรือไม่ก็เข้าไปใน เพจ Facebook ปุกกี้สอนถักโครเชต์อันนี้เป็นงาน อิสระในต่างแดนเนาะเราสามารถ ขายในอนาคตได้ด้วยนะนี่สำหรับตรงนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งเนาะ เราก็ สับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะต้องเดิน ทางกลับบ้านนะลูกชายอยากจะกินขนมแต่คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านจะทำให้กินนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เด็กๆก็จะชอบกินเนาะอากาศหนาวๆนิดๆแล้วก็กินขนมแบบ ร้อนๆนะ ก็จะทำให้รู้สึกอร่อยนั่นเองนะเดี๋ยวเรา ก็จะเดินทาง กลับบ้านด้วยกันนะ ก็ค่าจอดรถที่นี่เนาะเรา ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะก็เสีย ค่าจอดรถอยู่ที่5ออยนะคะ ถ้า เราก็จะมาหยอดตรงนี้เนาะ ซึ่งก็จะสะดวกสบายเนาะแต่ว่าถ้าให้เราทำเองเราก็จะทำไม่ถูกนะทุกคน
แล้ววันนี้มันจะเสียกี่บาทลูก อันนี้มัน funktioniert noch ไหมเนี่ย
ตรงนี้ ที่นี่เนาะเขาก็จะเรียกว่าอะไรนะ สะดวกสบายไม่ต้องมีพนักงานให้วุ่นวายวืดวือเก็บค่ารถค่าทางด่วนหรืออะไรนะเขาก็จะมีแบบตู้อัตโนมัติเราก็
3 Euro 3 Euro
ทำเอง หยอดเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาเรียกว่าประหยัดทรัพยากรบุคคลนะอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเนาะ
Ja.
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาเดินเที่ยวด้วยกันนะทัวร์โรงพยาบาล มหาวิทยาลัยด้วยนะใน เรียกว่าในคลิปเดียวเลยนะคะแล้วก็ เดินทางกลับบ้านพร้อมกันนะโอ้เดี๋ยวให้ดูอีกอย่างหนึ่งตรงนี้ก็คือเขาจะมีป้ายสำหรับการเลือกตั้งในประเทศเยอรมันนะป้ายเขาก็จะไม่วุ่นวาย จะไม่มีเยอะแยะเหมือนประเทศไทยเนาะประเทศไทยนี่โอ้โหป้าย
อันนี้มันเป็น
ขับรถจะมองถนนไม่เห็นนะที่นี่เขาจะมีป้ายเล็กๆแบบนี้นะการเลือกตั้งของเขาก็
Werbung Politik ja Alles normal Kleider, ja, normal.
จะ เรียกว่าไม่ได้วุ่นวายอะไรเยอะเนาะนี่คือป้ายการเลือกตั้งของเขาก็จะเป็นแบบ เล็กๆแบบนี้อันนี้คือกฎระเบียบที่เคร่งครัดแล้วก็ เรียกว่า ไม่วุ่นวายเท่าไหร่นะเราว่าเขาทำแบบ เรียบง่ายเนาะ นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามานั่งชมวิว ตอนกลับบ้านด้วยกันนะคะหวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็เพลิดเพลินไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปค่ะนั่งรถชมวิว กลับบ้านด้วยกันนะคะ
Jetzt gerade noch teuer, gell?